พี่น้องครับ ใครๆก็รู้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศท่องเที่ยว มีรายได้จากการท่องเที่ยวปีหนึ่งมากกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท เราอยากจะเชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยกันมีตัวเลขที่กล่าวอ้างกัน ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้าน สี่สิบ ล้าน เราวางแผนที่จะมี หกสิบ ล้าน จนไปถึงร้อยล้าน มันน่าตื่นเต้นมากนะครับ แต่ผมจะมาให้ดูหนึ่งปัญหา ซึ่งลึกและจะทำให้ท่านเข้าใจว่าสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีการแก้กฎหมายโรงแรมเล็ก คุณรู้ไหมครับ วันนี้มีโรงแรมเถื่อนต้องเรียกว่าโรงแรมเถื่อนเพราะไม่มีใบอนุญาตประกอบการโรงแรม อยู่มากถึง เจ็ดหมื่น ถึง เก้าหมื่น โรงแรม มีเพียงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีใบอนุญาตถูกต้อง และส่วนใหญ่เป็นโรงแรมขนาดใหญ่ครับ และเมื่อโรงแรมเหล่านั้นไม่มีใบอนุญาตนั่นหมายถึงท่านกำลังเดินไปสู่หายนะ ผมจะมาชี้ให้ดูว่ายังไง ในช่วงเวลาประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีและการท่องเที่ยวแม้กระทั่งการเดินทางเป็นไปได้ด้วยความสะดวกทำให้มีนักท่องเที่ยวบินไปบินมาระหว่างประเทศมากมาย และในโลกของอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง นักเดินทางก็สามารถที่จะจองโรงแรมของตนเองได้ anywhere anytime ซึ่งทำได้ในมือถือเครื่องเดียว นั่นคือเหตุผลหลักที่ทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นในแต่ละประเทศ แต่นักท่องเที่ยวเหล่านั้นจะต้องอยู่ใช่ไหมครับ คงไม่ได้ไปนอนป้ายรถเมล์หรือริมถนนถูกไหมฮะ และแน่นอนครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็คงไม่สามารถที่จะไป afford โรงแรม สี่ ดาว ห้า ดาวได้ นั่นคือเหตุผลที่มีธุรกิจ Airbnb เกิดขึ้น มีธุรกิจ Homestay มีธุรกิจ Hostel เกิดขึ้นมากมาย ลองคิดดูครับธุรกิจเหล่านั้นโรงแรมขนาดเล็กเหล่านั้นเกิดขึ้นที่ไหนครับ คงไม่ได้เป็นการซื้อที่ สาม ไร่แล้วก็มาสร้างถูกไหมฮะ แต่เป็นการใช้ตึกแถวเดิม ตึกแถวเก่ามา renovate ใหม่ แล้วก็ดัดแปลงเป็นโรงแรม เพื่ออำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยว และเพื่อที่จะทำให้ประเทศเราเนี่ยรับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น รัฐบาลฟังไว้ เจ้าของโรงแรมเหล่านั้นเนี่ยกำลังทำ favor ให้รัฐบาลกำลังทำ favor ให้กับประเทศนี้ ให้มีตัวเลขนักท่องเที่ยวเข้ามามากมาย เพราะมีที่รองรับให้เขานอน แต่โรงแรมเหล่านั้นกลับไม่มีใบอนุญาตทำไมขอไม่ได้ล่ะครับ ก็เป็นเพราะระบบรัฐราชการไม่สามารถปรับตัวให้ได้ทันกับเทคโนโลยี บวกกับกฎหมายล้าหลังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพรบควบคุมอาคาร พรบโรงแรม พรบจัดสรร หรือแม้กระทั่งกฎหมายอุทยานและสปกล้วนเป็นปัญหาทั้งสิ้น ฟังจนถึงตอนนี้แล้วท่านมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์ลงมาข้างล่างครับ นี่เป็นเพียงคลิปแรกเรามีต่อคลิป สอง และ สาม ครับ And that's one minute with Ram. See you next time.